เรื่องเดิม
ไม่เราเราช่องเจ็ดว่าเอาเรื่องซีรีส์เอาเอาซีรีส์
ได้
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
นาทีร้อยเลข
นาที ไม่ไม่ของฉันช่องเจ็ดทำเยอะแล้วเธอเอาเลยอ๋อ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวแล้วหมดซีนฉันแล้วหมดซีนฉันแล้วเป็นไม่
อ๋อเหรออ่า
ฟ้าชาลอต
อ้าวอิงฟ้าชาล็อต
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะ
อ่านาทีร้อยเล่ห์ของเราครับวันนี้บวงสรวงแล้วเป็นไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็จริงๆเป็นเรื่องที่พวกเราน่าจะเคยเล่นมาแล้วด้วยความเป็น comedy เล็กน้อยแต่ก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะตัวเขาจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนหนูก็ต้องเหมือนเป็น feel หนอนบ่อนไส้เข้าไปในรีสอร์ทของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้เสน่ห์อะไรมัดใจบอสเล็กก็ต้องรอดูค่ะ
อิงฟ้าครับ
ก็เรื่องนี้เป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่น่าจะมีความฟุ้งมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เราเคยเล่นยูริด้วยกันก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างแบบ ออกไปทางแนวแบบซีเรียสดราม่าเลยเป็นอาชีพราชการเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะมีความแบบ relax ขึ้นแล้วก็ความฟุ้งของความเป็นยูริรวมถึง character ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็รับบทเป็นอโปเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนเขาก็เป็นเลขาที่เราจะเรื่องมันจะดำเนินไปเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆความเป็นแบบศัตรูที่รักอะไรประมาณนี้คือเข้ามาด้วยความที่เรา เหมือนจะไม่นี่กันนะแต่สุดท้ายก็แพ้ใจกันอะไรมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ค่ะ
เรื่องนี้พี่ฟ้าถนัดเลยเพราะว่าคนรวย
สักทีเนาะสักสักทีสักทีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆคือเป็นคนชอบใส่สูทอยู่แล้วด้วยเรื่องนี้น่าจะได้ใส่สูทบ่อยก็น่าจะเป็นลุคที่คนเห็นเราเวลาไปงานมิสแกรนด์ไปงานอะไรเงี้ยบ่อยอยู่แล้วใช่ค่ะ
การ acting อะไรของเรามันยากง่ายขนาดไหนการที่แบบเป็นบอสหรือมัน
เป็นคนรวยเหรอคะ
สวมเออคนรวยอย่างเนี้ยให้
ไม่ค่อยชินเลยค่ะปกติถ่ายแต่แบบว่าแนวสังกะสีหลังคาหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือจะได้ถ่ายในรีสอร์ทแบบเย็นๆกับเขาแล้วก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน ค่ะ
เลียนแบบมาจากบอส
วัด
เราไหมบอสณวัฒน์เราไหม
วัดเราไหมวัดเราไหม เล็บเล็บเล่นอะไรยังไหมอิงฟ้าตลอด
เออไม่เป็นไรเออ
เป็น ref เรื่องความขยันละกันเพราะว่าในเรื่องอโป
เออ
อโปกับหรือว่าบอสเล็กก็ต้องขยันมากๆในการทำธุรกิจอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แต่ว่า character มันคือไม่ไกลตัวเราเลย
ไม่ไกลแต่อาจแต่บอสเล็กอาจจะไม่ได้มีปักตะกร้า
พูดเองนะ
เออบอส
โปรโมทโปรโมท นี่จริงๆวันนี้แฟนคลับก็มี food support เป็นน้ำพริกปลาสลิด
น้ำพริกนางงาม
มาแจก ได้ยังคะได้ยังคะ
มาปักตะกร้าที่นี่อีก
ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีค่ะวันนี้ได้ฟรี
ปลูกปลูกฝังยันแฟนคลับค่ะเอามาแจกเพื่อนบ้านแฟนชาวด้อม
ชาลอตของเรายังไงครับห่างไกลตัวหรืออะไรยังไงไหมครับ
เป็นเลขา ยังไม่ยังจริงๆยังไม่ได้มีความแบบว่าไกลตัวมากขนาดนั้นค่ะก็คือแต่ในเรื่องของความแสบความซนความแก่นเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเวิร์กช็อปเพราะมีอยู่แล้วในตัวแต่ในเรื่องของการใช้เสน่ห์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าไปไปดูอีกทีนึงว่าจะใช้ยังไงแล้วก็ในส่วนของเลขาจริงๆ character มันค่อนข้างที่จะอายุโตกว่านิดนึงค่ะต้องมาดูอีกทีว่าเราในเวอร์ชั่นที่จะโตกว่าแล้วเป็นเลขาเป็นคนทำงานจริงๆจริงจังเนี่ยคือจะต้องเป็นยังไงค่ะ
ของคู่เรามีแผนรู้แผนหรือยังคะว่าเขาจะถ่ายช่วงไหน
ช่วงไหน
น่าจะอีกสองเดือนข้างหน้าเลย
ช่วง สิ้นปีค่ะช่วงสิ้นปีท้ายๆปีเลย
กลับจากยุโรป
แสดงว่าปีหน้าก็จะได้ดู
ก็ปีหน้าได้ดู
ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
เรื่องที่สองค่ะเรื่องที่สองของของตัวสี่เรื่องใช่นาทีร้อยเล่ห์
ฝากฝากเลยเนาะฝากติดตาม
ได้ค่ะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์นะคะของพวกเราทั้งสี่คู่โดยเฉพาะเรื่องนาทีร้อยเล่ห์ที่อิงล็อตได้รับบทเล่นเป็นอโปแล้วก็ชลดานะคะก็ตั้งใจมากๆอยากจะให้ทุกคนได้เห็นแนวยูริใหม่ๆที่อาจจะเคยเห็นว่าเราเคยเล่นกันมาหลายหลายเรื่องแล้วแต่ว่ารับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มีความฟุ้งที่ทำให้เหล่าสาววายหรือว่าแฟนคลับ
เออ
ที่บราซิลเม็กซิโกใช่ไหมคะโอ้โหดีมาก
อบอุ่นมาก
ดีมากค่ะแล้วก็คือเขารอคอยเรามาสามปีกับการที่เราจะไปได้แล้วก็ถือว่าเหมือนเป็นการเปิดศักราชของ จี แอล หญิงหญิงคู่แรกที่ได้ไป แถบลาตินอะไรเงี้ยเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าบัตรจะขายหมดทุกที่นั่งรวมถึงการเอ่อการความอบอุ่นการ cheer up อะไรเงี้ยพวกเขาก็เต็มที่กับเรามากๆก็มีเสียน้ำตากันไปเยอะกับเซอร์ไพรส์ต่างๆที่เขามอบไปให้
บรรยากาศเห็นว่าวันนั้นคนเต็มฮอลเลย มันชื่นอกชื่นใจเรา
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะว่าเราเราอยู่บนเวทีเรามองขึ้นไปอย่างนี้มันแบบเต็มทุกที่นั่งเลยแล้วก็เขาไม่ปล่อยให้เรา dead air เลยค่ะถ้ามันเงียบเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเริ่ม cheer up อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมันแบบกระตุ้นความสนุกของเราอยากจะออกไป have fun กับเขาอะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกันก็เป็น meet ที่ซึ้งแล้วก็อบอุ่นมากๆอีก meet หนึ่ง
อย่างชาลอตก็มี moment แบบนั้นอะไร
ใช่เขาร้องเพลงแบบวันเกิดให้คุณพ่อซึ่งแบบว่าตอนวันเกิดคือหนูอยู่ที่เอ่อเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนทำเซอร์ไพรส์ให้ด้วยรู้สึกว่าเออเขา
ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ
appreciate แบบคนรอบข้างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณ
เราเรารู้สึกไงว่าเราเป็นคนเอเชียเราเป็นดี
เออ
ตีตลาด
อืมเย่
ฝั่ง
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ตอนแรกยอมรับว่าแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย ตอนที่มี plan มาแล้วเราคิดว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอประกาศไปก็คือทางเอ่อ produce เหมือนเขาแบบไม่ต้องห่วงเรื่องการขายบัตรเลยนะเพราะว่าบัตรคือขายเกลี้ยงแล้วตอนทั้งๆที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำการโปรโมทอะไรเยอะแยะเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็พอไปถึงก็เห็นถึงความน่ารักของของผู้คนตอนแรกเรามีแอบกลัวกันว่าเฮ้ยมันจะจะเป็นอย่างนี้ไหมจะอย่างนั้นไหมแต่พอเราไปถึงแล้วสิ่งที่เราคิดไว้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยไม่มีความน่ากลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ นั่นแหละค่ะเขาก็ น่าจะแบบเป็นการดีใจด้วยที่เหมือนมียูริฝั่งเอเชียได้แบบไปหาเขาแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆคู่ที่จะได้ตามไปด้วย
แต่เราเป็นผู้ที่แบบบุกเบิกเลยที่ไปในโซนนั้น
เราไปชิมลางก่อนค่ะไปชิมลางก่อนเดี๋ยวก็ทราบมาว่าเดี๋ยวก็จะมี โปรเจกต์ของบ้านเรามีบางคู่ที่จะได้ตามไปด้วยก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะเป็นคู่ไหน
อย่างนี้จะเป็นการ
อันนี้เซอร์ไพรส์ปะเนี่ยเออรู้
อ่ะยังไม่ได้บอกว่าคู่ไหนไงไปรอลุ้นดูว่าคู่ไหน
อ๋อจะเป็นการตลาดเปิดตลาดแบบ world tour อะไรที่ต่างประเทศมันจะมีที่อื่นประเทศอื่นอะไรอยู่อย่างนี้
ยุโรปอะไร
มาจากเรา
ก็มีค่ะเดี๋ยวเดือนกันยาเราจะมีไปสิบวันติดกันเลยก็คือจะมีบาร์เซโลนาสเปนใช่ไหมคะแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษสามสามประเทศค่ะต่อกันเลย
ใกล้ใกล้ทั่วโลกยังคะตอนนี้
แต่ว่า
อ่าคิดว่าน่าจะทั่วแล้ว
วัววาย
ค่ะ
มันเหลือที่ไหน
น่าจะทั่วแล้วค่ะ
ดาวคาเมซี่ลูก
ใช่
เอออย่างนี้เราต้องฝึกพวกภาษาหรือว่าเอาอะไรไปแบบมัดใจแฟนคลับที่แบบต่างประเทศหรือคนที่เราจะไปบ้าง
ก็ต้องมีนะจริงๆไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวอย่างเช่นตอนที่เราไปฝั่งลาตินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษออกทั้งหมดก็เราก็ต้องฝึกภาษาสเปนฝึกภาษาเอ่อบ้านเขาอย่างเช่นการทักทายบอกรักขอบคุณอะไรเงี้ยก็คือต้องต้องพูดให้เป็นพอพูดปั๊บคือเขากรี๊ดเลย อะไรเงี้ย
ไม่อยากได้ยินบ้างจังเลย
เออ
ได้
กรี๊ดด้วยนะเรากรี๊ดนะ
ค่ะ
เอาอะไร
Hola เนาะ
อ่า
Hola yo soy
Hola yo soy อิงฟ้า
Hola Yo soy ชาล็อต
Te amo gracias
Te amo
ประมาณนี้
ค่ะ
แค่นี้เขาก็ฟรีแล้ว
แปลว่าอะไร
ก็แบบว่าสวัสดีเอ่อนี่อิงฟ้านะนี่ชาลอตนะฉันรักคุณมากๆขอบคุณมากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณนะ
แสดงว่าปีนี้เราก็ โกอินเตอร์ ทั้งปีเลยนะคะ
ก็น่าจะให้เป็นปีที่เหมือนเราได้ไป meeting ที่ไกลๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็มีทุกปีเนาะแต่ว่าปีนี้น่าจะเยอะสุด
ใช่
มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าทำงานเยอะจนอยากจะเกษียณ อ๋อขอโทษโทษพี่ใช้
และ
work เลย
คำ
จะหลอด
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช้ขมวดแล้วนะ
work เลยเหรอ
อายุเท่าไหร่นะ
พี่ใช้ขมวดเข้าแล้ว
จะเกษียณแล้วเหรอ
จะเกษียณได้อีก
คือจริงๆมันจริงๆมันไม่เกี่ยวไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอายุหรือว่าตัวเลขแต่ตัวเลขตัวเลขแต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอายุการใช้งานของร่างกายเรามากกว่าว่าเราว่าเราไหวที่เท่าไหร่จริงๆคำว่าเกษียณของหนูอาจจะคือมันไม่ได้แบบหายไปเลยเลิกทำงานอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะขอเบางานลงแล้วก็เลือกที่จะรับงานที่เรารู้สึกว่าเราไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งแบบงานช่วยงานขอหน่อยนะอันนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยมันมันก็มีที่เราจะต้องแบบโอเค เราอันนี้ก็เสียดายโอกาสอันนี้อันนี้ก็เสียดายมันก็มีทั้งที่เราอยากทำแล้วก็มีทั้งที่เราแบบว่าโอเค มันก็น่าเสียดายอะไรเงี้ยก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แน่นจริงๆ
กับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านอิงฟ้าได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมคะเรื่องเกษียณเนี่ย
ในเรื่อง
ยังไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงแต่เขามองหน้าหนูเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะน่าจะได้ดูในสัมแต่ว่ามีการมีการพูดคุยกับทางกองว่าแบบโอเคกับกับกับผู้รับงานอะไรเงี้ยว่าอาจจะขอขอ คัดงานหรือว่าขอเนี่ยแบบมีส่วนร่วมในการเลือกเลือกรับงานด้วยนะอะไรเงี้ยใช่โดยเฉพาะเรื่องของงานละครงานอะไรที่ไม่ไม่ ไม่แน่นจนเกินไป
พอเราทำงานแบบนี้ค่ะมันส่งผลต่อภาพของพี่ฟ้าถึงทำให้พี่ฟ้าแบบอยาก
ภาพเรา
ก็ก็ก็ส่งนะคะส่วนมากมันน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าที่เรามองว่าเออเราไม่ได้คือช่วงที่เราได้ตำแหน่งแรกๆมันมาเลยแบบเต็มที่เราทำงานทุกวันได้วันละสี่ห้าอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่พอมันเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ speed แรงเรามันก็เริ่มตกมันเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นมันเริ่มมีปัญหาบางอย่างที่เราเรื่องของการตื่นการนอนอะไรเงี้ยก็ก็มีก็มีส่วนรวมถึงภาวะความเครียดเกี่ยวกับการถ่ายละครเกี่ยวกับอะไรเพราะมันก็มีแรงความกดดันอยู่ด้วยของของ เอ่อผู้ชมของอะไรเงี้ยที่มีความคาดหวังตามมามันก็ทำให้เราแอบแอบ กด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 มันไว้อะไรเงี้ยก็มี
ความคิดนี้มันมีมาตั้งแต่ว่า
มีมันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะใช่แต่ว่าเอ่อก็ไม่ได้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 จะหายไปไหนก็ยังคงแบบ รับงานเหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นเหมือนพี่ๆดารานักแสดงที่เขาแบบปีนึงอาจจะสัก สองเรื่องสามเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้หนูน่าจะถ่ายประมาณเป็นสิบเรื่อง ปีนี้ก็เป็นสิบเรื่อง
แต่แต่จุดไหนจุดไหนที่มันทำให้อิงฟ้าคิดว่าเอ้ย มันต้องเปลี่ยนละอะไรอย่างเงี้ยแบบวันวันนั้นมัน
ลดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเบรกต้องเบรกต้องเบรก
มันมันถึงลด
fade ใช้คำว่า fade ดีกว่าค่ะ fade เบาลงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าที่รู้สึกว่า มันมีช่วงวันที่เรา ไม่ตื่นแบบตื่นลุกลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการแบบฝากคนรอบข้างรวมถึงอารมณ์ที่เรา โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายกินไม่เป็นเวลา มันก็จะตามมาด้วยอื่นๆที่ตามมาด้วยก็จะเป็นคนรอบข้างที่คอยสะกิดเราว่าแบบเฮ้ยพี่ฟ้าแบบ บางที เหม่ออะไรเงี้ยคือคือหลุดลอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็มันจะทำให้ส่งผลกระทบกับงานที่เรารับด้วยเราก็ไม่อยากให้มันส่งผลกระทบกับโอกาสที่ลูกค้าให้อยากทำให้แบบมันดีทุกโอกาสที่เข้ามา
แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นต้อง consult กับคุณหมอใช่ไหมคะกับปัญหา
จริงๆมี consult อยู่เรื่อยๆค่ะก็พอเหมือนเมื่อวานได้ออกรายการสัมไปก็มีเอ่อในกอง ทีมในกองเนี่ยค่ะก็ทักมาว่าแบบอยากไปตรวจสุขภาพไหมซึ่งจริงๆเราก็ตรวจเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆน่าหลักๆของฟ้ามันน่าจะเป็นเรื่องของภาวะความความเครียดด้วยเพราะเหมือนเราทำงานอย่างเดียวก็พยายามจะลองแบบโอเคถ้ามีวันหยุดให้เราได้ออกไป relax หรือว่า delete หรือว่าไปเจอสังคมเพื่อนหรืออะไรที่แชร์ได้ delete ตัวเองออกบ้างก็ก็คงจะดีขึ้น
แล้วคุณหมอคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้าง
กินยา
กินยา
ต้องใช้ยาอย่างเดียวเหรอ
กินยาใช่ใช่เพราะบางทีการกินยามันทำให้เราทำงานยากด้วยบางทีอย่างเช่นแบบมันมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างเช่นเรื่องของลิ้นแข็งเรื่องของแบบ เอ่อ delay อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็นิดนึงทุกวันนี้ก็พยายามฮิวตัวเองด้วยสัตว์เลี้ยงบ้างอ่ะแฟนคลับบ้างหรือว่า สิ่งที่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 ดูหนังบ้างอะไรบ้างก็ที่ทำได้ในในณ ณตอนนั้นเลย
ซึ่งตอนนี้คือเริ่มเริ่มกระบวนการการเฟดลง
ยังค่ะน่าจะต้องเป็นปีหน้าเพราะตอนนี้ก็ยังคงแน่นอยู่ยังคงแน่นอยู่แต่ว่าก็พยายามเหมือนเหมือน พอผู้ใหญ่เริ่มทราบเขาก็ จะพยายามเคลียร์อันไหนที่สามารถหยุดให้ได้ก็ก็จะให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าอ่าการการแบบปีหน้าเราเริ่ม fade งานลงแล้วทุกอย่างมันกลับมา fresh เหมือนเดิม จะกลับมาเราดูไหม
เออเรา
กลับก็กลับค่ะก็คืออาจจะแค่มีช่วง work life balance อะไรเงี้ยให้มันดีเฉยๆแค่นั้นค่ะเหมือนตอนนี้มันยัง หนักไปทางการทำงานซะส่วนมากแต่แค่เราเหมือนปรับสมดุลตัวเองให้มัน balance พอดีพอดีก็ก็ก็คงโอเคกว่า
อ่ะพี่ชาลอตค่ะของเราเกษียณโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษ
ตื่นแล้ว
เราเรายังเนาะ
เฟดเฟดเฟดเลย
เหม่อไปนานเลยเมื่อกี้
เออ
อ่ะเราต้องเป็นมาชาติก่อนนะ
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้วเหรอคะ
อ่ะของเราอ่ะของเราได้วางแผนอะไร
ของเราแผนแผนแผนอะไร
บ้าง
ไม่ จริงๆจริงๆก็มีมีค่ะมีประมาณอีกสักแบบปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็รับงานที่ทางทางกองรับให้ก็จะมีงานใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีเวนต์เยอะขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของการแสดงตอนนี้ก็จะมีแค่สองเรื่องค่ะก็ถ้าสนใจก็ยังสามารถได้อยู่
คือคือชาลอตพร้อมที่จะรับงานมาเรื่อย
ใช่จริงๆหนูชอบทำงานนะ
เออเอาสิ
จริงๆหนูชอบทำงาน
เดี๋ยว
ใช่
หายแน่
อยากมี feel แบบว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันเลยแบบโอ๊ย โอเคหลับต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเราถามพี่ฟ้าดูดิเออเราถามพี่ฟ้าดูพี่ฟ้าเขาอยากพูดแบบนี้เปล่า
เออ เออถามพี่ปาทำไม เออ
อ่ะแรกๆพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
แล้วตอนนี้ยังไง
แล้วสักพักสักพักจะเริ่มเข้าใจ คือจริงๆมันก็นั่นแหละเอาเอาที่ว่าอยู่ที่ความพอดีมากกว่าพอดีพอดีแบบ ให้มัน balance กันให้ดีอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า
เอออาชาลอตเมื่อกี้เราตกใจไหมเพราะพี่ฟ้าเขาบอกเขาจะ fade fade ลงเรื่อยๆ
เขาจะเฟดออกนะเออ
เขาไม่ได้หายไปไหนเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
เขายังอยู่เขายังอยู่
ยังต้องถ่ายซีรีส์กันอีกเยอะค่ะ
แต่แต่จริงๆหนูอ่ะเห็นเห็นเขาทำงานหนักมาสามปีแล้วเห็นเขาบ่นสองอย่างคืออยากนอนกับอยากเที่ยวเที่ยวแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ยังไม่เห็นเขาได้ทำเลยอะไรก็รู้สึกว่าเออเขาคงอยากที่จะแบบมีแค่อาจจะสักหนึ่งอาทิตย์ให้เขาได้ไป recharge เฉยๆในช่วงสามปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ สู้ๆนะงานเยอะ ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ปลอบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ให้ได้แบบเที่ยวเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆก็คือจะคอยบอกตลอดค่ะแต่ก็เข้าใจว่าในช่วงนี้พอมีเข้ามาเราก็ต้องรีบรีบโกยให้ได้เยอะที่สุด
อันนี้ได้ได้เตรียมบอกแฟนคลับหรือยังคะเชื่อว่าเขาน่าจะต้องใจหายอยู่นะพี่ฟ้า
เออใจหาย
โอ้ยจริงๆแฟนคลับก็อยากให้เราได้พักเพราะว่าทุกคนก็สู้ไปด้วยกันตลอดสามปีคือมีงานที่ไหนไปด้วยกันขึ้นเหนือล่องใต้บางทีจังหวัดวันนี้อยู่จังหวัดนี้
อืม
พรุ่งนี้โดดไปอีกที่หนึ่งบินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็รับรู้มาตลอดอะไรเงี้ยจริงๆตัวแฟนคลับเองเขาก็อยากให้เราแบบ balance ให้ดีเช่นเดียวกันก็ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบเลิกเกษียณ
ไม่ได้หายไป
ไม่
แน่
เลยเนาะ
ไม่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 ค่ะแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันแน่นทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่
เออ ต้องเธอร้องให้ตายแน่
โอเค โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ขอเดิน
ขึ้นข้างบนโอเค
พูดสนุกใจหายเลยก็เสีย
เธอเธอขอ